คุณออย นางมงกต ตุวานนท์ ประธานสภาเทศบาลนครเชียงใหม่ สงสัยใช่ไหมครับ ว่านามสกุลนี้คุ้นหูอยู่สำหรับชาวเชียงใหม่ เธอเป็นใครมาจากไหน ฟังเธอเล่าให้ฟัง จากสำนักข่าว9ล้านวิว เชิญรับฟังได้แล้วครับ
ช่วงวัยรุ่นนี่ก็คุณพ่อ ทำงานการเมืองอยู่แล้ว
ครับ
นะคะก็เห็น ชีวิตอยู่อย่างนี้มาก่อนแต่ส่วนตัวเลยเนี่ยเข้าวงการจริงๆก็จะประมาณ 2545 นะคะไปช่วยงานในชุมชนก่อนเป็นประธานกองทุนหมู่บ้านก่อนนะคะแถวสันติธรรมแล้วก็แต่สทเลยจริงๆออยเป็น 2548 สมัยแรกนะคะ 2548 ถึง 2551 แล้วก็สมัยที่2คือ 2551 ถึง 2555 นะคะเป็น2สมัย ส่วนตัวชอบงานด้านนี้อยู่แล้ว นะคะ
แล้วในด้านของ ธุรกิจส่วนตัวหน้าที่การงาน ปัจจุบันเริ่ม
ปัจจุบัน มี ประกอบธุรกิจให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ค่ะ
แล้วการศึกษานี่จบทางด้านไหนมาถึงนะ
อ๋อจบปริญญาตรีจบมช.มนุษยศาสตร์ภาษาเยอรมันนะคะแล้วก็ไปต่อ เอกภาษาศาสตร์ที่ประเทศเยอรมัน แล้วก็ส่วนตัวก็สมรสแล้วมีลูกชาย2คน คนโต30คนเล็ก21ค่ะคนโตจบทำงานแล้ว เป็นเชฟ คนที่2ตอนนี้อยู่ปีสุดท้าย มนุษยศาสตร์ภาษาอังกฤษค่ะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
เป็นชายทั้งคู่
สองชายค่ะสองชาย
แล้วแสดงว่าตอนนี้ก็ใช้สถานนำหน้านางสาว
อ๋อเป็นนางค่ะเพราะว่า
เป็นนางแต่นามสกุล
ใช่เป็น
ยังใช้พ่อ
ใช่ใช่เป็นนางใช้สกุลเดิมค่ะ ใช้สกุลเดิม
ครับ แล้วตอนมัธยมนี่ศิษย์เก่าปริ้นหรือเปล่า
ออยเป็นละยีนาก่อน ละยีนาและตอนที่ออยอยู่ละยีนาเนี่ยยังไม่มีมัธยมปลายไม่ค่ะก่อนนั้นเขามีแล้วเขายุบไปช่วงที่ออยเรียนเนี่ยไม่มีมัธยมปลาย ซึ่งตอนนี้กลับมามีมัธยมปลายละละยีนาออยไปต่อปริ้นค่ะ จบมศ3 2522จบมศ5 2524แล้วก็มชปี1นี่รหัส25ค่ะ
ครับ แล้วก็ยังเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าเทคนิคการหาเสียงเนี่ยขอคะแนนเนี่ยได้มาจากพ่อหรือยังไง
มีส่วนมากมีส่วนมากค่ะมีส่วนมากมีส่วนมาก เพราะว่ารู้ความละตอนพ่อเล่นการเมืองเนี่ยรู้ความละ ก็ได้เทคนิคได้อะไรมาอยู่แล้วนะคะพวกใจถึงพึ่งได้ลงพื้นที่
ครับ
อ่า ดูแลประชาชนเนี่ย เรามีรถคุณพ่อมีรถหน่วยบริการประชาชน ตอนนั้นเรามีแล้วนะคะเลี้ยงน้ำอันนี้เป็นปกติเลยอันนี้เห็นมาแล้วนั้นส่วนตัวตอนนี้ ทำงานการเมืองกับ เราเป็นสทเนาะมันก็เล็กเล็กหน่อยเพราะฉะนั้นพวกนี้เราจัดการได้เลยนะคะเรายังคงเลี้ยงน้ำงานศพอยู่ เรายังคงมีรถหน่วยบริการประชาชนอยู่ แล้วก็เรายังคง เข้าหาประชาชน ถึงเนื้อถึงตัวที่บ้านอยู่นะคะ
ก็แสดงว่าพื้นที่แคบลงกว่าเดิมในฐานเสียงของพ่อที่ทำไว้
แคบ ใช่ใช่เพราะว่าเป็นสจ ใช่ใช่ที่บ้านก็ยังต้อนรับชาวบ้านอยู่ ประตูบ้านก็ยังต้องเปิดต้อนรับประชาชนแล้วก็มือถือก็ต้องเปิด24ชั่วโมงอยู่นะคะ
แล้วอย่างในทางด้านงานกีฬาคุณพ่อเคยเป็นนายกสมาคม อันนี้
งานกีฬานี่ต้องยอมจริงๆ
ไม่ถนัด
จริงๆชอบนะคะชอบแต่ยังไม่ได้ไปมีส่วน ช่วยเหลือหรือว่า ในด้านใดเลย เพราะส่วนตัวก็แค่ชอบกีฬาก็เล่นวอลเลย์บอลตอนอยู่ลีนา แล้วก็ว่ายน้ำก็แค่นั้นเอง การกีฬานี่ยังไม่ได้เข้าไปยุ่งเลยค่ะ
คือไม่ได้โดดเด่นในเรื่องการกีฬาไม่ได้เป็นนักกีฬาทีมจังหวัดอะไร
ไม่เลย ไม่เลยไม่เลยไม่เลยค่ะไม่เลย
ก็พอเล่นได้เล่น
ได้เล่นได้อะไรได้ได้ได้แล้วก็ส่วนตัวก็ค่อยออกกำลังไป
ครับ แล้วอย่างตั้งแต่ เล็กๆจนถึงปัจจุบันนี้ภาคภูมิใจใน รางวัลหรือเกียรติบัตรอันไหนมากที่สุด
อ๋อ ก็เกียรติบัตรก็ได้มาตลอด <laughs> เรียนดีเลยก็ได้อยู่นะคะได้อยู่ได้อยู่ อ่า
เช่นมัธยมต้นนี่ ผมจำได้ไหม
จบลีนาก็ ไม่เขาไม่ได้มีเกียรติบัตรให้แต่ปริญเนี่ยออยได้ เกียรติบัตรเรียนดีได้หมดเลย แล้วก็
นายกสมาคมเหรอ
สอบติดก็เป็นโควต้าก็อันดับต้นๆอยู่ตอนนั้นนะคะ แต่ก็ ล่าสุดก็ของสำหรับปิ้นสลอยนะคะ ตำแหน่งสูงสุดก็คือนายกสมาคมนักเรียนเก่า ปิ้นสลอย ปี2555กับ2557หนึ่งสมัย ก็เป็นผู้หญิงคนเดียวเพราะว่า <laughs> ที่เหลือเป็นผู้ชายหมด
ผมเป็นโรงเรียนชายมาก่อน
มันเป็นโรงเรียนชายมาก่อนใช่ใช่ใช่ อย่างอื่นก็ งานการเมืองนี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่ภาคภูมิจริงๆเป็นรองประธานสภาตอนเป็นสทสมัยนั้นนะคะเป็นรองประธานสภาอยู่แล้ว เคยเป็นแล้ว
ลองเล่าประวัติคร่าวๆประวัติคร่าวๆครับ
ประวัติ ก็ จริงๆออยอะโตที่ ร้านวิสามัญอาคารนะคะที่ตลาดต้นลำไย เพราะว่าเป็นหลานคนแรกเนาะแล้วตอนมีออยเนี่ยแม่ยังทำงานเพราะฉะนั้นพ่อก็จะหอบกันมาอยู่ที่ร้านวิสามัญอาคารร้านปืนนิพา ออยก็จะอยู่นั้นอยู่กับอามาเลี้ยง อันไปเลยีนานี่ก็ยังนั่งรถสามล้อไปอยู่นะคะ นั่งรถสามล้อไปนั่งรถสามล้อกลับอยู่ ก็พอโตถึงจะย้ายมาอยู่ที่สันติธรรมทุกวันนี้ที่อยู่ทุกวันนี้
ที่สันติธรรมย้ายไปปีอะไร เพื่อเป็นกำลังใจ ในการจัดทำคลิป ของสำนักข่าว9ล้านวิว โปรดกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วย